โยโยโยบ่าย 2ตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KN Sport นะครับแล้วก็ใครสนใจเข้าร่วมเป็นครอบครัวลูกหนังกับพี่เจตก็ไปที่ LINE @mvp33 ตามในปักหมุดเลยนะครับมาถึงค่ำคืนวันจันทร์คลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลา 01:45 เกาโชเซราอิตาลีครับเจนัวอันดับ 13 จะเปิดบ้านเจอกับ AC มิลานอันดับ 9 เจนัว 39 แต้มจากการชนะ 9 เสมอ 12 แพ้ 13 เกมล่าสุดบุกแพ้โคโมมา 0-1 นะครับคริสเตียนวิลสันกุนซือชาวอังกฤษก็จะไม่มีเซบาสเตียนโอตัวที่ติดโทษแบนนะครับตัวหลักที่ยังเจ็บก็มักซ์เวลกอเน่ลุสลานมานินอฟสกี้ยังลงไม่ได้นะครับตัวหลักก็มีโดนี่เดอวินเทอร์คุมเกมรับตรงกลางมีมอร์เทนเฟรนดุปนะครับปราติซิโอมาซินีนารุก็จูเนียร์แม็กเซียสมอร์เทนทอสบี้กองหน้าเป็นเชฟเอคาทอร์ครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับ AC มิลาน 54 แต้มจากการชนะ 15 เสมอ 9 แพ้ไป 10 นะครับ เกมล่าสุดบุกไปชนะเวเนเซียมา 2-0 ครับแซโจคอนไซเซาก็มีผู้เล่นการหลักอย่างไมค์เมยองนะครับเกมรับก็คายวอลเกอร์แอกนองเดสโทโมริพวกนี้ครับตรงกลางโฟฟันน่าทียานี่ไรเดอร์แนวรุกก็ถ้าเป็นชุดตัวจริงก็เป็นพูลิสิตกาเลเอาแน่ๆหน้าเป้าเป็นแทมมี่อับราฮัมโดยมีพวกรูเบนลอตตัสชิกแล้วก็ชัวเฟลิกเป็นตัวสอดแทรกนะครับนัดแรกเสมอกัน 0-0 ที่บ้านมิลานครับก่อนเกมเขามองเอซีมิลานบุกมาเป็นต่อนะครับสถานการณ์เจนัวเนี่ยถือว่าไม่มีลุ้นอะไรแล้วครับลอยลำลุ้นยุโรปก็ไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องลุ้นหนีตกชั้นแพ้มา2นัดติดเล่นไปเรื่อยๆครับส่วนเอซีมิลานเนี่ย ชนะ2จาก3นัดหลังสุดแล้วก็จริงๆยังพอลุ้นไปพื้นที่ยูโรป้าได้แล้วก็รอลุ้นแชมป์โคปาอิตาเลียนะครับแม่ดูแล้วยังน่าวัดใจเอซีมิลานนะครับพี่เห็นมองว่ายังดูมีทรงกว่าครับเจนัวช่วงหลังปล่อยจอยนะครับวัดใจเอซีมิลานจะบุกมาเบียดได้อย่างน้อย1ประตูเก็บ3แต้มนะครับให้เชียร์เอซีมิลานเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย